กล่องแพ็กเกจนะคะสำหรับคนที่อยากเก่งภาษาจีนนะคะ แบบว่า พื้นฐานไม่ค่อยมีหรือว่าไม่มีพื้นฐานเลยแล้วแบบอยากเริ่มเรียนนะคะ ก็คือแนะนำเซตนี้นะคะแพ็กเกจนะคะ ภาษาจีนติดสปีดคูณสี่นะคะ เป็นพยัญชนะนะคะอุ้ยสุดยอดมากเลย เป็นพยัญชนะนะ ตารางพินยินนะคะ เอาไว้สำหรับออกเสียงนะคะ โอ้โห อันนี้ก็สุดยอดมากเลยนะสำหรับคนที่แบบว่าเริ่มต้นเนี่ยตัวนี้นะ จะได้ออกเสียงแบบ ได้อย่างถูกต้องนะคะ ดีมากค่ะ นี่ก็คือสำหรับคนที่เริ่มเรียนเลยนะคะ การออกเสียงปัวพัวอ่า การออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ ดีมาก แล้วก็อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นแบบฝึกหัด ทบทวนนะคะ กับเพ่ยๆนะคะ ดีมากค่ะ อันนี้เล่มแรกนะคะ โอ้โห สุดยอดมากเลย